สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง สอง เอ Channel ค่ะ วันนี้เรามาที่ในเมืองนะคะ จะพามาดูร้านไทยในเมืองHudiksvallที่อยู่ เอ่อภาคเหนือของสวีเดนนะคะ เราจะมาดูว่าเขาขายอะไรกันบ้าง มีสินค้าอะไรจากเมืองไทยบ้างนะคะ และก็จะพูดคุยกับเจ้าของร้านนะคะว่า เอ่อเปิดปิดวันไหนเวลายังไง ถ้าเกิดเราอยากจะสั่งของจะทำยังไงนะคะ ไปกันเลยค่ะ สำหรับร้านไทยร้านนี้ก็หาไม่ยากนะคะ ก็อยู่ที่ใจกลางเมืองเลย ข้างหน้าร้านก็จะเขียนว่าไทยบูติกแล้วก็จะมีธงชาติไทยนะคะ อยู่ หาไม่ยากเลยมองดูเห็นธงชาติไทยก็เดินเข้ามาเลยค่ะ ข้างหน้าร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ บรรยากาศในร้าน สวัสดีค่ะ เจ้าของร้านกำลังจัดร้านอยู่เลย วันนี้มีของมาไหมคะ
ไม่มีค่ะวันนี้มาเมื่อวานหมดไปแล้ว
มาเมื่อวานนี้แล้วก็หมดแล้ว เสียดายมาก ของมาทุกวันอังคารนะคะ
ผักสดค่ะ
เออผักสดมาวันอังคาร แล้วเราถ่ายวันพุธ ผักก็จะมีประมาณนี้ค่ะ นี่มีผักไทยมี มะละกอ ถั่วฝักยาว แล้วก็มี ผลไม้ด้วยนะคะ นี่
ปลาร้าบอก
แล้วก็มีน้ำ นี่ มีกระทิงแดง นี่อันนี้อร่อยมาก เครื่องดื่มจากเมืองไทยมียาคูด้วย ตะไคร้ข่ามะเขือมีพริกสด มีทุกอย่างเลย เดี๋ยวเราจะไปดูโซนของแห้งบ้างนะคะ น้ำตาล นี่ น้ำพริกกะปิ อันนี้ต้องมีติดบ้านเลย อร่อยมาก แขกนะคะ ไม่ต้องไปผสมแป้งเองเขามีมาให้เรียบร้อยเลย ทางนี้ก็จะเป็นซอส เป็นน้ำจิ้มนะคะ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำมีหมดเลย มี ผงนัวก็มี แล้วก็รสดี มีคนอร์ไม่ต้องหอบมาจากเมืองไทยเลยค่ะ มีหมดเลยเนี่ย อย่างเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่ ชอบความสะดวกสบาย น้ำซุปข้าวมันไก่ มีผงไส้กรอก ผงสเต็กนะคะ มีวิธีการทำในนี้ด้วย ทางนี้ก็จะเป็นอาหารกระป๋อง ก็จะมีผลไม้กระป๋อง มี ตาล ค่ะบอกว่าของไม่เยอะนะคะ มาไม่เยอะ นี่ มีของหวานด้วยค่ะ เมืองนอกมีกินหมดทุกอย่างเหมือนเมืองไทยเลย อันนี้หนูชอบซื้อประจำ เส้นขนมจีน เอาไปต้ม ออกมาเป็นเหมือนเส้นขนมจีนบ้านเราเลย มีหลายแบบหลายยี่ห้อด้วยนะคะ นี่ มีเส้นเล็กเส้นใหญ่ด้วย เส้นก๋วยจั๊บ นี่ก๋วยจั๊บยวนก็มี สาหร่ายทำซูชิ อันนี้ อันนี้อะไรเฮ้ยนะเกี่ยวเขาเรียกว่าอะไรเฮ้ย เอ แผ่นปอเปี๊ยะสด เออ เส้นสารพัดเส้น เส้นไข่ มีหมดเลย เส้นจันทร์ อันนี้เส้นก๋วยเตี๋ยว อันยี่ห้อนี้อร่อยมาก แป๊บเดียวสุก แล้วก็มีวุ้นเส้นด้วยนะคะ เส้นไวๆ มาดูฝั่งทางนี้กัน มีพริกแห้ง พริกแกงต่างๆนะคะ นี่ และก็ ปลาร้าของเราวันนี้ โอ้ยมีแซบไหมด้วย อันนี้ของพี่ไหมแบบใหม่ใช่ไหมเนี่ย เออ อ๋อ ยี่ห้อนางฟ้ากับแซบอินเตอร์หมดแล้ว มีน้ำปลา น้ำปลาต่างๆ มาค่ะ มาโซนทางนี้กันบ้างนะคะ มีมาม่าเกาหลี มาม่าจีน มาม่าไทย มีหมดเลย มีแบบเผ็ด อันนี้เผ็ดคูณสอง แค่อัน แค่อันนี้ก็กินไม่ แค่อันนี้ก็กินไม่ได้แล้ว กว่าจะไปกินมาม่าที่แบบว่าเผ็ดมากๆของไอ้ไอ้ที่เขารีวิวกันน่ะ มีมาม่าครับ มาม่าครับ โจครับ โจครับด้วยนะคะ นี่ของเกาหลี มีกิมจิ แต่ละยี่ห้อยี่ห้อ มีพริกเผ็ดเกาหลี แล้วก็นี่ กิมจิ สำหรับมาม่านะคะ ซื้อยกกล่องเลยก็ได้ แล้วก็ เอ่อ จะผสมกันก็ได้นะคะ เลือกเอา คือโซนตู้แช่ของเรานะคะ ตู้แช่หมดเลย มีกุ้ง จะเปิดให้ดูเร็วๆ เพราะว่ามีของเยอะมากเลยนะคะ ตู้แช่ กุ้งแบบปอกเปลือกแล้ว แบบยังไม่ปอก หรือจะมีกุ้งลายเสือตัวใหญ่ๆกันมี หลายไซส์ให้ดูเลยนะคะ เป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะ มีตัวใหญ่ๆแบบนี้ด้วย อืม แล้วก็มี มีปลา มีกุ้งฝอยด้วยอ่ะ นี่กุ้งฝอย ใครอยากกินก้อยกุ้งหรือว่าเอาไปคั่วกับส้มตำก็ได้ แล้วก็ เรามีปลาดุก นี่เป็นตัวตัวอย่างนี้เลย ใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ ปลาดุก ปลาดุก ของแช่แข็งต่างๆเยอะเลยนะคะ มีพริกแช่แข็งแล้วก็มี ใบมะกรูด เบอรี่แช่แข็งไว้เอาไว้กินกับตำป่า มีปลาทู เอาไปกันต่อเลยนะคะ มีของเยอะมากเลย แล้วก็อันนี้เป็นหอยอาหารทะเลทุกอย่างมีหมดเลยนะคะ มีปลาหมึกแบบไข่แบบไม่ไข่ แล้วก็นี่มีปูเป็นกล่องปูม้า นะคะ จะเปิดให้ดูนิดนึง นี่ค่ะ แล้วก็มีอันนี้คือหนวดหนวดปลานิล ตัวใหญ่มากเลย สอขอนแก่นก็มีนะคะแหนมสอขอนแก่น แล้วก็ อันนี้มีเป็นไส้อั่ว เต้าหู้ ทุกอย่างเลยนะคะ กับลูกมาแล้ว <laughs> ค่ะมาต่อกันเลยนะคะ เมื่อกี้มีลูกค้ามาเอ่อเข้าร้านเต็มไปหมดเลยก็เลยพักไว้ซะก่อน อันนี้ตรงนี้ก็มีตู้แช่อีกอันนึงนะคะ จะมีของนี่มีตีนไก่ด้วยใครอยากกินขนมจีนตีนไก่ก็ ซื้ออันนี้ไปแล้วก็ไปต้ม มี เป็ดมีไก่บ้านมีเอ่อนี่เป็น พวงไข่นะคะ ใครชอบกินต้มยำพวงไข่ มีเหมือนกัน อันนี้คือเอ่อเอ็นเอ็นเอาไว้เอาไปต้มก๋วยเตี๋ยว ต่อกันที่อาหารกระป๋องกันเลยนะคะ มีหัวปี ไข่นกกระทา แล้วก็ขนุน มีเห็ดกระป๋องอาหารชั้นสูง ไข่มดแดง อยู่เมืองไทยยังหากินยากเลย อยู่นี่เขาใส่กระป๋องอัดมาเป็นกระป๋องให้เรากินเลย แล้วอันนี้ก็เหมือนกันนี่เห็ดเผาะ อยู่เมืองไทยโลละแพงมาก อันนี้ก็ราคา ประมาณห้าสิบเก้าโครนนะคะ ราคาก็จะ ไม่คงที่นะคะ ช่วงโควิดก็จะขึ้นนิดหน่อยนะคะ แล้วก็นี่ต้มผักเสี้ยน ใครกินเป็นบ้าง ผักเสี้ยนดอง มีน้ำย่านาง อันนี้ เย็นตาโฟสำเร็จรูปนะคะ มีหน่อไม้ดอง หน่อไม้ต้ม ผักดอง หน่อไม้เอาไว้ อันนี้แกงเอาไว้แกงหน่อไม้ แล้วก็จะมีเห็ดนางฟ้าอยู่ในนั้นด้วย มีพริกเป็นชุดของมันเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ต้มนะคะ เอาไปต้มยำทำแกงทุกอย่างได้หมดเลย มีหมดเลย มีกะปิขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะ มีปลาร้าที่เป็นตอนๆก็มี อันนี้ปลาร้าปลากระดีนะ กะทิไซส์เล็กไซส์ใหญ่น้ำมะพร้าวกะทิอันนี้มันมากๆมีกาแฟมีโซน soy milk เยอะแยะเลยอันข้าวนะคะข้างหน้าก็จะเป็นข้าวมีแบบยี่สิบโลห้าโลหรือจะมีแม่ค้าก็แบ่งไว้ให้ด้วยหนึ่งโลสองโลก็ยังมีมีข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วยนะคะ
ข้าวเหนียวหมดแล้ว
อ๋อข้าวเหนียวก็มีนะคะมีทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้านะคะ ผลิตภัณฑ์จากไทยมีหมดเลยอันนี้ขนมมีเจลลี่มีตูมตาม โมจิป๊อกกี้ มีหมดเลย แล้วก็อันนี้อร่อยมากเป็นโต๊ะตรงนี้ก็มีข้าวอันนี้ข้าวอะไรอ่ะ
ข้าวเวียดนาม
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 อือหือ อันนี้ก็
ไฮไลท์ร้าน
<laughs>
หมูย่างแตก
ไฮไลท์ของร้านอ๋อ
อ๋อ
อืม จิ๋วสวัสดีค่ะ
เห็นไหม สวัสดีค่ะค่ะ
เออ น้าจิ๋วเปิดร้านมานานหรือยัง
สิบเอ่อสิบปีนี้
สิบปี
สิบปีแล้วค่ะ
สิบปีแล้วเออร้านน้าจิ๋วเปิด
แล้ว
วันไหนบ้างปิดวันไหน
วันจันทร์ถึงวันเสาร์
วันจันทร์ถึงวันเสาร์กี่โมง
วันจันทร์เปิดสิบโมงถึงหกโมงเย็น
อืม
วันเสาร์เปิดสิบเอ็ดโมงปิดบ่ายสามแต่ก่อนปิดสี่โมงเดี๋ยวนี้ปิดเร็วโควิด
อืม ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าอยากจะสั่งของต้องสั่งวันไหนมันถึงจะทัน
หมายถึงว่าถ้าใครอยากได้
ถ้าเกิดสมมติว่าอยากได้เป็นแบบปีใหม่สงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยอยากสั่งพิเศษหน่อยอ๋ยากสั่ง
ได้ผักเหรอพิเศษหน่อย อ อต้องสั่งสมมติว่าอาทิตย์หน้า จะเอาอาทิตย์หน้าใช่ไหมอาทิตย์หน้าปีใหม่ก็ต้องสั่งวันจันทร์ก่อนล่วงหน้าอาทิตย์หนึ่ง
อ่าจะเอาอาทิตย์หน้าอย่างนี้ ก่อนล่วงหน้าอาทิตย์หนึ่งโทรเข้ามาได้เลย
อืม โทรเข้ามาได้เลยอยากได้อะไร
เออ แล้วถ้าเกิดว่าเราลืมสั่งแล้วเราเห็นว่าน้าเจียวลงว่ามีของมาอย่างเงี้ยเราโทรเข้ามาบอกให้เก็บไว้ให้ได้ไหม
อืม ได้โทรดีกว่าส่วนมากลูกค้าจะส่งแต่ข้อความแม่ค้าไม่มีเวลาดูพอดูอีกทีผักหมดแล้วไม่ได้ของ
อืม อ๋อ เออ
โทรดีที่สุด
อืมส่วนมากลูกค้าเป็นคนไทยหรือว่าคนสวีเดนมาบ้างไหมอะ
สวีเดนไทยกับสวีเดนอ่ะพอๆกันเลยตอนเนี้ยอืมลูกค้าหลากหลายแล้วก็เอเชียด้วยไงฟิลิปปินส์เพื่อนบ้าน
อ่า อืม อืม
เวียดนาม พม่าก็มีอืมแต่ตอนเนี้ยคนสวีเดนกำลังฮิต
อืม
อาหารเกาหลี
เออคนไทยก็เหมือนกันหนูว่าเออ
ใช่ใช่
แล้วโควิดเป็นยังไงบ้าง
หลังโควิดก็มีมีผลกระทบอยู่นะแต่ว่าไม่ถึงกับเยอะอ่าแต่ก็จะเงียบสมัยก่อนก็จะมี
อืม
มานั่งมุมเมาส์มอย
เออ
แต่เดี๋ยวนี้ก็จะค่อยๆห่างจะไม่ค่อยค่อยมา
เออเนาะคนก็จะมานั่งนี้มาซื้อของแล้วก็มาคุยกัน
อืม ใช่ใช่มารอรถเมล์หลังจาก
อืม อืม
เสร็จโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ก็จะมีบ้างแต่ไม่เยอะ
อืม โอ
มีผลกระทบ้บ้างนิดหน่อยแต่ตอนนี้ที่กระทบมากที่สุดคือของจากเมืองไทย
อืม
เพราะว่าช้า
ช้า
มาช้าต้องรอของขาดเยอะ
อ๋อ
ของแห้งนะไม่ใช่ผักของแห้ง
อืม แล้วราคาเป็นยังไงบ้าง
ราคาก็ขึ้นเยอะ
ราคาขึ้นเยอะอืม
อืมเพราะว่าเงินบาทมันแข็ง
อืม
กับดอลลาร์
อืม ก็ขึ้นขึ้นทุกร้านก็ขึ้นกันหมดเลย ของทุกอย่างก็
ใช่ใช่ขึ้นขึ้นหมดทุกอย่างเลยอืม
ขึ้นกันหมดเลย อืม ถ้าเราจะสั่งสมมติว่าของที่แบบว่า สมมติว่าอยากจะได้พวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ย เราสั่งน้าจิ๋วได้เลยไหมที่แบบว่าไม่มีในร้านมาวางอย่างเงี้ย
ได้ได้ได้ อ๋ออ๋อได้ของที่ไม่มีในร้านสั่งได้ทุกอย่างสั่งได้ทุกอย่างแต่ว่า
อ๋อ อ๋อ
แล้วแต่ว่าเมืองไทยจะส่งมาไหมแต่ว่าสั่งได้หมด
อืม
พวงมาลัยผลไม้อะไรเงี้ยแต่อาทิตย์นี้ทุเรียนไม่มาน่ะ
โอ้เสียดายเนาะ
เสียดาย
อืมน้าจิ๋วใครมีอะไรสงสัยก็โทรเข้ามาได้ เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ แล้วก็ มาถามได้เข้ามาเองเลยก็ได้
ได้ได้สั่งสั่งได้ทุกอย่าง
สั่งได้ทุกอย่างเลย ที่เห็นนี้วันนี้ของไม่ค่อยเยอะ ปกติจะเต็มหมดเลย แล้วก็มีผักเต็มตู้กัน แล้วก็เหลืออ๋อเหลือแค่นี้
หมดไปแล้วเหลือ หมดแล้วไม่มี
เออข้าวก็จะมีแบบเต็มเลยนะคะโทรมาได้เจ้าของร้านใจดีสวยด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นคลิปที่เจ้าของร้านได้ถ่ายเก็บไว้ให้เรานะคะ ของก็จะมาเป็นกล่องโฟมแบบนี้ แล้วข้างในก็จะมีผัก หลากหลายชนิดให้เราได้เลือกซื้อกันตามใจชอบเลยค่ะ ค่ะและทุกวันอังคารก็จะมีคนไทยทำขนมอาหารไทยมาฝากขายที่ร้านด้วยนะคะ แต่เสียดายวันที่เราไปของหมดเกลี้ยงทุกเมนูเลยค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศร้านไทยในเมืองHudiksvallนะคะ ที่เราเอามาให้ทุกคนดูค่ะ ถ้าทุกคนชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ